ค่ะ วันนี้เรามานำเสนอนะคะ เครื่อง Breville 8 BES 878 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสกัดกาแฟให้ดูนะคะ ตอนนี้เราใช้กาแฟเป็นของ อันนี้ค่ะ เพราะว่าเราซื้อเครื่องมาจาก NL Coffee ค่ะ เป็นเอสเปรสโซ่ blend นะคะ อาราบิก้าผสมโรบัสต้านะคะ สูตรกาแฟเป็นคั่วเข้มนะคะ นี่ค่ะ คั่วเข้ม แต่ว่าไม่ใช่เข้มสุดนะคะ เข้มเฉยๆ ใช้กาแฟอยู่ที่ 15 กรัมนะคะ เมล็ดกาแฟ 15 กรัม แล้วก็เอามาใส่โถบดกาแฟ ตรงนี้ แล้วก็ ใช้ไซส์ก็เป็น 15 นะคะ แล้วก็เราก็ตั้งน้ำอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะสกัดกาแฟ สกัดน้ำกาแฟมาอยู่ที่ประมาณ 4 ออนนะคะ 4 ออน แล้วเดี๋ยวเรามาดูสายกาแฟกันค่ะ ว่ามันจะ perfect หรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตกดเลยนะคะ สังเกตที่จำนวนเวลานะคะที่ขึ้น จะมาน้ำกาแฟจะออกมาใน วินาทีที่ 8-9 เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็อันนี้สายกาแฟจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่า perfect หรือเปล่า แต่ชงทีไรก็ได้แบบนี้ นะคะ อันนี้อยู่ที่ ประมาณ 3 น่าจะ 3 ออน เดี๋ยวอีกนิดนึง เราพอละ อยู่ที่ประมาณ 4 ออน นิดหน่อยนะคะ เครื่องนี้ใช้งานง่ายนะคะ ตัวนี้ โอเคนะคะ